ส่องทะเบียนรถทักษิณนั่งไปโคราชในรอบ ยี่สิบ ปี มวลชนต้อนรับอบอุ่น สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาว แพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย บุตรสาวนายพานทองแท้ชินวัตร บุตรชาย เดินทางมาเยือนจังหวัดนครราชสีมา ลงเครื่องที่สนามบินโคราชเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ซึ่งมีประชาชนจำนวนมากมาชูป้ายให้การต้อนรับถึงสนามบินค่ะ โดยทันทีที่นายทักษิณลงมาถึงพี่น้องประชาชนตะโกนดังสนั่น เรารักทักษิณ โดยนายทักษิณได้แวะทักทายและรับดอกไม้จากประชาชนที่มารอรับ บางคนถึงกับกั้นน้ำตาไม่อยู่เมื่อได้เห็นหน้านายทักษิณ หลายคนเข้ามาจับมือและทักทายพร้อมบอกว่าคิดถึงท่านมาก จากนั้นนายทักษิณเดินทางด้วยรถตู้เบนซ์สีดำทะเบียน พสำเภาสบฤษีหนึ่งสี่หนึ่งสี่ กทม มายังร้านส้มตำพันล้าน ดอนชมพู เนื่องจากเป็นร้านที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเคยเดินทางมารับประทานแล้วติดใจค่ะ ทั้งนี้มีคนโคราชจากโครงการพืชสวนโลกเดินทางมาให้การต้อนรับนายทักษิณกว่าร้อยคน และยังมีมวลชนเสื้อแดงมารอรับด้วย มีการชูป้ายรับ คิดถึงท่านทักษิณนายกในดวงใจของพวกเรา และยังมีนายประเสริฐจันทร์รวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมด้วยนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการวัฒนธรรม รวมทั้งสสและผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย อาทินายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สสมาให้การต้อนรับด้วย ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากมุมข่าวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ